อุ้ย โอ้โหรถใหม่โคตรเท่ครับน้องๆก็รถพี่เองครับ ZX10 มาก็แบบว่า Spider X1 ออกรถใหม่มาไม่ได้ครับผมก็ต้องแบบมีรถใหม่มากนะครับผม อันนี้ก็จริงๆก็เป็นอีกคันหนึ่งของผมนะที่พี่อาร์มเขามาเช็ดให้นะครับผม หยอกเล่นครับผม อันนี้เป็นรถของพี่เกนอยู่ไหนไม่รู้ โอเคเข้าเรื่องก่อนสวัสดีครับอยู่ผมแล้ว Darksereterx1 นะครับผม คุณรถคุณอยู่ไหนครับ
คันนี้ครับผม
รุ่นอะไรครับเนี่ย
R6 ครับ
R6 ปีไหนครับ
2008ครับ
2008นะครับผมก็ขอทราบชื่อพี่หน่อยพี่ชื่ออะไร
ชื่อเชษครับ
พี่เชษนะครับผมโอเคก็อยากรู้ว่า R6 ปีนี้พี่ซื้อมานานหรือยังครับ
ได้2 ปีแล้วครับผม
2 ปีแล้วสภาพใหม่มากเลยครับผม ผมจะขอรีวิวรถพี่หน่อย
รถยังไม่ได้เช็ดเลยนะ
รีวิวได้ครับผมมัน perfect อยู่แล้วโอเคฮะเริ่มจากข้างหน้าก่อนเลย
ตอนนี้ก็ส่วนใหญ่จะเดิมๆหมดเลยครับผมแต่ว่าใส่
เดิมๆเน้นเดิมๆนะแต่ว่า
กระจกแต่งมาครับผม
กระจกแต่ง
เป็นกระจกแต่งแบบมีไฟเลี้ยวในตัวครับผมเพราะว่าผมเป็นคนติดกระจกมากเลย
คาร์บอนนะ มันพับอะไรไม่ได้ใช่ไหมมันพับไม่ได้นะ
ก็พับได้ปกติ
อ๋อพับได้ด้วยอ๋อ สวยมากแล้วก็ จริงๆมีการสะบัดใช่ไหมฮะ
ใช่แต่ว่าคนขายเขาออกไปเลือดแต่ขาผม แล้วก็มีเป็นกันล้มครับ
กันล้ม ใช้แล้วด้วย
ใช้แล้ว
ใช้แล้วด้วย
หักแล้วเนี่ย เพิ่งเอาไปเชื่อม
ใช้ที่ไหนมาครับเนี่ย
ในมหาลัยครับผม
แล้วก็มีไฟเลี้ยวแต่งนะครับ เลือกเบรกก็เดิมๆแต่ว่า
ครับส่วนใหญ่เดิมๆหมดเลยครับ
ท่อเลย
อันนี้เป็นท่อไทยครับผม
ท่อไทยนะ เสียงลั่นนะพี่
พอประมาณนะผม
พอประมาณนะครับผม บรรยากาศเหมือนรถดูแต่งเต็มนะฮะแต่ว่าเดิมนะพี่เดิมทั้งคันเดิมหมดนะโคตรสวยอ่ะขอฟังเสียงนะครับพี่
อ๋อได้
ไม่ใช่สตาร์ทดูน้ำมันหมดเลยนะ
<laughs> เติมมาแล้ว
เติมมาแล้วเติมมาแล้ว โอ้ โคตรสวยครับ เบิ้ลนิดนึงนะพี่
เขาบอกว่าห้ามไม่ใช่เหรอ
นิดเดียวนิดเดียวพอพี่นิดเดียวนะ นิดเดียวเอง โอ้ พอแล้วพี่เดี๋ยวเด็กปั๊มมากระทงกระทืบแล้วพวกเรา นะก็ พี่เชษก็มีร้านธุรกิจของตัวเองนะพี่นะ
ครับผมเปิดร้านลูกชิ้นอยู่ครับผมอยู่ตรงสะพานชมพูครับผมคลองหก
ชื่อร้านอะไรนะพี่ ของหก
ชื่อร้านตากะครับผม
ร้านตะกะหน้าเซเว่นลงสะพานนันคูมาก็ถึงเลยเนาะ
ใช่ ใช่
เห็นเลยเนาะหน้าเซเว่นตรงข้ามกับสะพาน
ทางขวา
เลี้ยงขวามานิดเดียว
ใช่
ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุ่นได้นะครับผม ฮะ มีช่องทางการติดตามอะไรไหมพี่ช่องอะไรพวกนี้มีไหม
อ๋อมีเป็น Facebook ครับผม
Facebook
ณัฐวุฒิเชื้อเพ็งครับ
โอเคผมขึ้นให้นะครับผมตรงนี้
ได้เลย
โอเคฮะเดี๋ยววันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะสวัสดีครับ
อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ
ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะฮะน้องๆไปแล้วเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวมาถ่ายคลิปต่อตอนนี้ไอ้ที่ติดหมวกพี่มันหายไปแล้ว อยู่กับใครก็ไม่รู้ อยู่